วันนี้ จะนำธรรมของพระพุทธเจ้าเรื่อง ที่พระองค์ทรงตรัสเป็นครั้งสุดท้ายก่อนปรินิพพานมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าเตือนให้บุคคลนั้นไม่ประมาท ดังคำที่ว่า เราขอเตือนพวกเธอว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่คือคำของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ก่อนปรินิพพานนะคะ และพระพุทธเจ้าก็ยังตรัสอีกว่า ความไม่ประมาทเป็นทางเครื่องถึงอมตะนิพพาน ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ชนเหล่าใดประมาทแล้วย่อมเป็นเหมือนคนตายแล้ว บัณฑิตทั้งหลายตั้งอยู่ในความไม่ประมาท หาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้ ยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความมั่น มีสติมีการงานที่สะอาด ผู้ใคร่ครวญแล้วจึงทำ ผู้สำรวมระวัง ผู้เป็นอยู่โดยธรรม และผู้ไม่ประมาท นี่คือคำที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะคะ ลักษณะของความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โอ้หนอ เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่ฉันอาหารเสร็จเพียงคำเดียว ดังนี้ก็ดี เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่หายใจเข้าแล้วหายใจออก หรือชั่วหายใจ แล้วเข้า เราพึงใส่ใจคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มาก เราเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว นอกจากนั้น พระพุทธเจ้ายังบอกถึงวิธีการฝึกตน ไม่ให้เป็นผู้ประมาทไว้ด้วยนะคะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้สี่ประการ หนึ่ง จงละกายทุจริต จงเจริญกายสุจริต สอง จงละวจีทุจริต จงเจริญวจีสุจริต สาม จงละมโนทุจริต จงเจริญมโนสุจริต สี่ จงละมิจฉาทิฏฐิ จงเจริญสัมมาทิฏฐิ นี่แหละค่ะเป็นการฝึกตน แต่ที่ควรระวังที่สุดก็คือ ใจถือว่าสำคัญที่สุด เพราะใจเป็นผู้สั่งกายและวาจา นอกจากนั้น ประโยชน์ของความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสไว้อีกนะคะ บุคคลผู้ปรารถนา อยู่ซึ่งอายุ ความไม่มีโรค วรรณะสวรรค์ ความเกิดในตระกูลสูง และความยินดีอันโอฬารต่อต่อไป พึงบำเพ็ญความไม่ประมาท บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทในบุญกริยาทั้งหลาย บัณฑิตผู้ไม่ประมาทย่อมยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองทางคือ ประโยชน์ภพนี้และประโยชน์ภพหน้า เพราะยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ ผู้มีปัญญาจึงได้นามว่าบัณฑิต เห็นไหมคะ พระพุทธเจ้าทรงสอนความไม่ประมาทตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ เรียบเรียงไว้ตั้งแต่ลักษณะการฝึกตนและวิธีปฏิบัติ ดังนั้นบุคคลจึงไม่ควรประมาท เพื่อความสุขของตนเองในอนาคตทั้งที่มีชีวิตอยู่ และหลังจากสิ้นชีวิตไปแล้ว เพราะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า พรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่ต่อได้อย่างปกติหรือไม่ อนาคตเราจะเจ็บป่วยหรือไม่ เมื่อบุคคลไม่ประมาท ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นได้ยาก ดังคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความโศกทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ผู้มีจิตยิ่งไม่ประมาท ธรรมะธรรมใจเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ